เบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์2 วันพอกมันทั้ง2 วันเลย มา พรุ่งนี้ก็จะได้กลับกันแล้ว ก็มีบ้างเป็นการพักผ่อน ผิวหน้านะครับ เยี่ยมมากเลยได้มาร์คหน้าเย็นๆ อันนี้ไม่ได้เย็นธรรมดานะครับ เป็นเย็นแบบเกล็ดน้ำแข็ง รุ่นนี้นี่ สุดยอด จำยี่ห้อไม่ได้แต่รู้ว่าเย็นถึงสมองเลย ถ้าใครว่างก็ลองเอามามาร์คดูนะครับ ล้างหน้าอะไรก็ได้ขอให้เป็นอโล เนาะแช่เย็นนะแช่ช่องฟิตอะนะเราก็จะเป็นอย่างนี้
ครับและวนิลาได้นะฮะที่เชียงใหม่นะครับเราจะไปส่งความสุขนะครับแล้วก็เล่นสาดน้ำกับทุกคนแบบเป็นกันเองมากๆเจอกันแน่นอนครับที่เชียงใหม่ครับ
นั่นแหละ แล้ว เจอกันที่กรุงเทพนะครับ